วันนี้แม่ตุ๊กจะพาคุณพ่อคุณแม่มาฝึกอ่านคำแบบโฟนิกกันค่ะ ไปดูคำนี้เลยค่ะ ซึ่งคำนี้เนี่ยเขาอ่านว่า strange มาฝึกอ่านแบบนี้ค่ะ แยกเสียงค่ะ ครูตุ๊กจะแยกเสียงให้ดูนะ ตัว S ค่ะ เสียง S ตัว T เสียง T ตัว R เสียง R A A แล้วก็ตัว N ยิงฟันค่ะ อืม อืม แล้วก็ ch ให้หนึ่งหน่วยเสียงค่ะ เสียง ch เรา blend สามเสียงก่อนค่ะ str a n str n strain แล้วเอาเสียง ch มาค่ะ strange.